ที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่อทองแดงจังหวัดกำแพงเพชรเป็นต้นแบบระบบชลประทานยุคใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงมีพระราชดำริให้สร้างระบบชลประทานที่กำแพงเพชร นี่คือจุดเริ่มต้นของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่อทองแดง โครงการนี้ครอบคลุมพื้นที่ชลประทานกว่า ห้าแสนห้าหมื่น ไร่ ในจังหวัดกำแพงเพชรและสุโขทัย รับน้ำจากเขื่อนภูมิพลผ่านแม่น้ำปิง แต่พื้นที่ขนาดใหญ่ทำให้การจัดการน้ำเป็นเรื่องท้าทาย โดยเฉพาะปัญหาน้ำไปไม่ถึงปลายน้ำ และความขัดแย้งระหว่างผู้ใช้น้ำ
มีปัญหาในการใช้น้ำมากที่สุดนะครับ เกษตรกรเนี่ย มีการขัดแย้งนะครับเรื่องการใช้น้ำต้นน้ำนะครับก็ไม่ให้น้ำด้านล่างนะครับทำให้เกิดปัญหาความวุ่นวายของ ผู้นำแต่ละ พื้นที่นะครับ
จนกระทั่งเทคโนโลยี IoT เข้ามาช่วยการจัดการน้ำให้ดีขึ้น มีการติดตั้งระบบควบคุมอัตโนมัติ เซ็นเซอร์วัดระดับน้ำ สิบสาม จุด และเซ็นเซอร์ความชื้นดิน หนึ่งร้อยยี่สิบ จุด พร้อมแบ่งโซนการจัดการน้ำทั้งหมด ยี่สิบ โซน ระบบควบคุมนี้จะช่วยลดการใช้น้ำเกินความจำเป็นได้กว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และวางแผนจัดสรรน้ำได้อย่างแม่นยำ สามารถติดตามและควบคุมการใช้น้ำได้แบบทันที ผ่านคอมพิวเตอร์และมือถือ
เทคโนโลยี IoT นะครับเป็นเทคโนโลยีที่อำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ชลประทานไปอย่างมากเลยนะครับ เนื่องจากสามารถวางแผนติดตามการส่งน้ำได้ผ่านหน้าจอทั้งคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์แท็บเล็ตอื่นๆนะครับและมีการจัดเก็บข้อมูลที่เป็นระบบสามารถนำมาดูย้อนหลังและประเมินผลการส่งน้ำได้ตลอดเวลา เกษตรกรนะครับก็สามารถเข้าถึงข้อมูลในส่วนนี้ด้วยได้เช่นกันนะครับทำให้เจ้าหน้าที่ชลประทานนะครับสามารถประหยัดเวลาในการทำงานและสามารถไปทำภารกิจอื่นๆที่ได้รับมอบหมายให้ได้มากขึ้นด้วยครับ
เกษตรกรได้รับน้ำอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม ความขัดแย้งลดลง ทำให้การบริหารจัดการน้ำมีประสิทธิภาพมากขึ้น
สิ่งที่เกษตรกรนะครับเปลี่ยนแปลง มากที่สุดนะครับได้แก่ การบริหารจัดการน้ำนะครับแล้วก็การเพาะปลูกข้าวนะครับอย่างเป็นระบบมีการรวมกลุ่มนะครับพูดคุยกันนะครับแล้วก็ใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารควบคุมการใช้น้ำนะครับโดยใช้ IoT ทำให้เกษตรกรได้รับรู้นะครับแล้วก็ได้ มีความเชื่อมั่นนะครับในการ การระบายน้ำการระบบการจัดสรรน้ำของโครงการท่อทองแดงครับ
ท่อทองแดงโมเดลกลายเป็นต้นแบบชลประทานอัจฉริยะที่ขยายผลได้ทั่วประเทศ นี่คือก้าวสำคัญของชลประทานไทย สู่ยุคดิจิทัลเพื่อการเกษตรที่ยั่งยืน